สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เมตร คือความลึกโดยเฉลี่ยของพื้นมหาสมุทร ซึ่งปกคลุมกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลก และมีเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้น ที่มนุษย์อย่างเราจะสามารถเข้าไปค้นหาได้ มาทำความรู้จักไซโก้เรือนใหม่ รุ่นพิเศษ PADI Special Edition รหัส เอส พี บี หนึ่งแปดหนึ่ง เจ ที่มาพร้อมกับตัวเรือนซูโม่เอาใจเหล่านักสะสมทั่วโลก PADI คืออะไร PADI คือองค์กรระดับโลกที่มีสถาบันสอนการดำน้ำมาตรฐาน ซึ่งคำว่า PADI ย่อมาจาก Professional Association of Diver Instructor กว่าครึ่งศตวรรษ PADI ได้มอบใบประกาศนียบัตรการดำน้ำหลายสิบล้านใบ ซึ่งเป็นความสำเร็จจากแรงบันดาลใจในคติพจน์ของ PADI ที่ว่า The way the world learns to dive และการที่ไซโก้จับมือกับ PADI นั้นทำให้นาฬิกาไซโก้ PADI Special Edition เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการสำรวจท้องทะเลอย่างแท้จริง Seiko PADI Special Edition รุ่น เอส พี บี หนึ่งแปดหนึ่ง เจ จะมาพร้อมกับตัวเรือน Stainless Steel ขนาด สี่สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร โดดเด่นด้วยขอบตัวเรือนพร้อม Diving Scale สีแดงน้ำเงิน ตามสัญลักษณ์ของ PADI โดยบนหน้าปัดจะมีสัญลักษณ์ PADI ตรงตำแหน่ง หก นาฬิกา ชุดเข็มและหลักชั่วโมงแต้มสารเรืองแสง LumiBrite สามารถส่องสว่างได้แม้จะมีแสงน้อย และรายละเอียดที่สำคัญที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีการออกแบบที่ลงตัว คือการเลือกใช้เข็มวินาทีสีแดงที่ตัดกับหน้าปัดสีดำ รวมถึงการกรุด้วยกระจก sapphire ป้องกันรอยขีดข่วน ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้น นาฬิกาเรือนนี้ขับเคลื่อนด้วยกลไกขึ้นลานอัตโนมัติรุ่น หก อาร์ สามห้า ให้สัญญาณนาฬิกา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ครั้งต่อชั่วโมง หรือเทียบเท่าความถี่ที่ สาม เฮิรตซ์ สามารถสำรองพลังงานลานได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมง มาพร้อมกับสายเหล็กคุณภาพ ที่สามารถยืดขยายเพื่อใส่กับชุดดำน้ำ สามารถกันน้ำลึกได้ถึง สองร้อย เมตร มาพร้อมกับชุดกล่องที่มีสัญลักษณ์ PADI กำกับไว้ที่ฝากล่องด้านใน โดยวางจำหน่ายที่เคาน์เตอร์ไซโก้ รวมถึงไซโก้บูติกแห่งใหม่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้า สนนราคาอย่างเป็นทางการที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท และนี่คือเรื่องราวของไซโก้รุ่นพิเศษที่เหล่านักสะสมจะต้องไปตามหา และครั้งหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับนาฬิกาเรือนใด รอติดตามครับ